มาดูวิธีการแต่งใบนะครับผมนี่ครับ ใบที่เป็นแบบนี้ครับ เราก็จะเอาออกให้หมดเลยนะวิธีการตัดนะครับ ปกติเราจะชอบตัดแบบนี้นะครับนี่ครับหรือตัดแบบนี้นะครับ แต่งใบแบบนี้นะครับ นี่เป็นวิธีแต่งแบบผิดวิธีนะครับผมนี่ฮะ ถ้าตัดแบบนี้นะครับ เป็นวิธีตัดแบบผิดวิธีนะครับ วิธีที่ถูกต้องและดีที่สุดนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ แนบไปกับตัวต้นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ปาดลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำเขาจะขังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อลดนะครับ การเป็นเชื้อราแล้วก็การสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็พวกมดพวกอะไรนะครับ จะมาซ่อนอยู่ในบริเวณนี้นะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอย่างเช่นเคยครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวเกษตรกรนะครับผมสำหรับวิธีการแต่งกอกล้วยนะครับผมก็ วิธีการแต่งกอกล้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ ด้วยกัน หลายวิธีนะฮะแต่สำหรับวิธีที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้กล้วยนะครับ ไล่ระดับนะครับ ผมเพื่อนะครับให้เขาออกเครือนะครับ เป็นระดับระดับนะครับ ตามอายุของหน่อกล้วยหน่อใหม่นะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ กล้วยนะครับ ตกเครือออกมาเป็นเครือใหญ่นะครับ ได้หวีเยอะนะครับ ผมก็ สำหรับวิธีการแนะนำนะครับ ของผมก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมได้เลยครับ ผมว่า จะทำยังไงนะครับผมโอเคครับนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นกอแรกนะครับ ผมที่ผมจะมาแนะนำนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะ นี่ครับผม กล้วยกอนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับยางพารานะครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูนะฮะนี่ครับ สังเกตนะฮะ นี่จะเป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่ที่ปลูกตอนแรกนะครับผมแล้วก็ธรรมชาติของกล้วยนะครับ เขาจะแทงหน่อขึ้นมาออกเป็นคู่นะครับ เวลาเขาออกลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นลูกนะครับ ชุดแรกนะครับ แต่ผมได้ทำการทำลายไปแล้วนะครับ คู่ของต้นนี้นะฮะเพราะว่าเพื่อจะให้เขาไล่ระดับนะครับนี่ครับดูนะครับ ระดับลูกนะครับ ก็จะครึ่งของต้นแม่นะครับ ผม แล้วเวลานะครับ ต้นแม่ตกเครือนะครับ ผม เราตัดเครือของต้นแม่ปุ๊บ ต้นนี้นะครับ ต้นที่เป็นต้นลูกที่เราไล่ระดับไว้นะครับ ก็จะแทงเครือออกมานะครับ ไล่ระดับเลยนะครับ พอเราตัดเครือต้นแม่นะครับ ต้นลูกต้นที่สองนะครับ ก็จะ ตกเครือซ้อนออกมาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูฮะ วิธีการแต่งกอนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เขาจะออกมาเป็นคู่นะครับนี่ครับสังเกตนะฮะอันนี้ก็จะคู่นี้นะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของกล้วยนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะไล่ระดับต่อไปนะฮะมีต้นแม่นะครับ มีต้นแม่ แล้วก็มีต้นลูกหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ระดับชุดนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับสังเกตนะครับมีสองต้นนะครับ เราจะตัดทิ้งหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็เก็บไว้หนึ่งต้นนะครับ เนี่ยครับเพื่อไล่ระดับจากต้นนี้นะครับ ผมนี่ครับผมวิธีการตัดนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ผมหนึ่งต้นนะครับ เราก็ดูนะครับว่าสองต้นนี้ต้นไหนสมบูรณ์กว่านะครับจริงๆก็ให้ทะแยงออกจากต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาต้นนี้ออกนะครับ เราเก็บต้นนี้ไว้นะครับ วิธีการตัดนะครับ ก็ให้เราตัด เนี่ยตัดทิ้งเลยนะฮะ นี่ครับผม ตัดทิ้งเลยนะครับผม เนี่ย แล้วเก็บคู่นี้ไว้นะครับผมแล้วเขาจะไล่ระดับนะครับ พอต้นนี้นะครับ ตกเครือนะครับต้นนี้ก็จะไล่ระดับมานะครับเนี่ยเป็น1 2 3นะครับดูสังเกตระดับนะครับผม ส่วนต้นที่ตัดแล้วนะครับผม เมื่อเราตัดแล้วนะครับเราก็ทำลาย ตาตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ ทำลายใจกลางนะครับเนี่ยเจาะให้เป็นรูไว้นะครับให้น้ำไปขังนะครับเขาจะได้ตายเลยนะฮะ เราจะไม่เก็บไว้นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราจะทำลายแบบนี้เลยนะเนี่ยครับ เจาะนะครับ ให้ผู้ชมได้ดูนะ เนี่ยครับผมเจาะให้เป็นรูตรงกลางแบบนี้นะครับเพื่อให้น้ำไปขังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ยอดเขาจะได้ขึ้นมาไม่ได้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมก็จะไล่ระดับกันนะฮะไล่ระดับจาก1 2 3นะครับเดี๋ยวมาดูอีก2ต้นเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นต้นที่เรา เก็บไว้นะฮะส่วน2ต้นนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับผมเนี่ยครับ2ต้นนี้นะครับ ให้เราเอาทิ้งได้เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่ต้องเสียดายนะฮะ นี่ครับผม ให้เราตัดทิ้งได้เลยฮะ แล้วก็ทำลาย ใจกลางตาหน่อเหมือนเดิมแล้ว นี่ ต้นนี้ก็เอาทิ้งได้เลยฮะ นี่ ครับส่วนหน่อเล็กแบบนี้ก็เอาทิ้งได้เลย นี่ครับผม ก็ทำลาย ตาแบบนี้เลยนะนี่ครับ เพื่อให้น้ำขังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูต้นกล้วยนะครับ นี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผม เราก็จะได้กอแบบนี้นะครับผมแล้วนะครับ อีกประมาณ3เดือนนะครับผม อีกประมาณ3เดือนนะครับ จะมีรุ่นน้องของตัวนี้นะครับขึ้นมาใหม่นะครับผมก็จะเป็นเหมือน2หน่อที่เราตัดทิ้งนะครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาใหม่นะครับเราก็จะมาเก็บไว้ อีก1ชุดนะครับอีก1รุ่นนะครับก็ให้ไล่ระดับ จากต้นนี้นะครับผมนี่ครับผมวิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ทำให้ กล้วยนะครับสมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าเราเอาไว้เยอะนะครับผมต้นที่เป็นต้นแม่แบบนี้นะครับ เวลาเขาตกเครือมานะครับเครือก็จะเล็กนะครับผม เครือจะไม่ใหญ่นะครับผม โอเคฮะนี่1กอครับผมแล้วเราก็จะทำความสะอาดใบด้วยนะวิธีการแต่งใบนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมมาดูวิธีการแต่งใบนะครับผมนี่ครับ ใบที่เป็นแบบนี้ครับเราก็จะเอาออกให้หมดเลยนะวิธีการตัดนะครับปกติเราจะชอบตัดแบบนี้นะครับนี่ครับหรือตัดแบบนี้นะครับแต่งใบแบบนี้นะครับนี่เป็นวิธีแต่งแบบผิดวิธีนะครับผมนี่ฮะ ถ้าตัดแบบนี้นะครับเป็นวิธีตัดแบบผิดวิธีนะครับวิธีที่ถูกต้องและดีที่สุดนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับแนบไปกับตัวต้นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ปาดลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำเขาจะขังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อลดนะครับ การเป็นเชื้อราแล้วก็การสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็พวกมดพวกอะไรนะครับ จะมาซ่อนอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ผมเนี่ยครับเราจะปาด ใบนี้ให้ดูนะนี่ครับ นี่ครับ เราต้องปาดแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับผม เราก็จะแต่งใบออกแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ส่วนต้นเล็ก ๆ นะครับ ที่ เราตัดทิ้งนะครับ เราก็ ตัดใบนะครับ ตัดใบออกแบบนี้นะ ตัดใบออก แล้วก็เพื่อให้เขาย่อยสลายได้ไวที่สุดนะนี่ครับ ตัดแบบนี้นะ แล้วก็เคลียร์นะครับ เคลียร์ใบนะครับ ออกจาก โคนต้นนะฮะ ช่วงหน้าฝนนะครับ เราต้องเคลียร์ใบออกนะฮะ เพราะว่า บริเวณโคนต้นนะครับ ก็จะมีพวกมดพวกอะไรมานะครับ ก็ จะเป็นพาหนะนะครับนำเชื้อรามานะครับ แล้วก็มีหนอนมีแมลงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ วิธีการแต่งใบก็นี่ครับผม นี่นะครับ นี่ก็แต่งแล้วก็ตัดออกนะครับส่วนหน้าแล้งนะครับ ก็เราก็สามารถ นำใบนะมากบ ใน บริเวณโคนต้นได้นะครับ หน้าแล้งนะครับ เป็นการห่มดินที่ดีนะส่วนหน้าฝนนะครับเราก็เคลียร์ออกนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ตัด นี่ครับผม นี่วิธีการแต่งใบนะครับ นี่ครับ ส่วนใบนี้นะครับเราก็จะเอาออกเลยนะครับใบแบบนี้นะครับ ให้เราแต่งออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ดีแล้วครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับผม ใบกล้วยนะครับผม เพื่อทำให้กล้วยเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับผมใบกล้วยนะครับ เราจะเก็บไว้ประมาณ8ถึง12ใบนะฮะสำหรับต้นแม่นะฮะเราก็นับดูนะฮะนับจากใบยอดเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้มี11นะครับผมเห็นไหมครับ ผมจะเก็บไว้ประมาณ8ถึง12ใบนะครับผม อันนี้ จะเป็นการที่ทำให้ต้นกล้วยนะครับ ดึงดูดสารอาหารได้ดี แล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดีที่สุดนะครับ8ถึง12ใบนะครับ ส่วนนะครับ ช่วงเวลาที่กล้วยตกเครือมานะครับผม ช่วงเวลาที่กล้วยตกเครือมานะครับ เราจะลดใบนะครับ ลดใบจาก8ถึง12นะครับ ให้เหลือเพียงแค่5นะครับ5ถึง10ใบนะครับผมนี่นะครับ สำหรับใบกล้วยนะครับผมอันนี้มี11นะครับแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ก็รอนะครับรอให้เขาเป็นใบแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ถ้าเรามาเจอใบแบบนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับผมเพราะว่า ดีที่สุดนะฮะวิธีนี้ วิธีที่เก็บใบ ผมได้ทดลองมา เยอะแล้วนะครับ ทดลองแบบเหลือไว้5ใบเหลือไว้4ใบเหลือไว้6ใบเหลือไว้7ใบแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ทดลองมาหมดแล้วนะครับ ก็มาสรุปที่8ถึง12นะครับ ดีที่สุดนะครับกล้วยก็เจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับผมโอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็เคลียร์ใบออก นี่ครับผม นี่เดี๋ยวจะให้ดูระยะห่างของใบแล้วก็ ลำต้นนะฮะ นี่ครับ เมื่อเรา แต่งเสร็จนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ ก็จะมีต้นแม่หนึ่งนะครับแล้วก็ ลูกนะครับต้นที่สองแล้วก็ต้นที่สามนะครับผมเราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับรอจนกว่า น้องต้นนี้จะขึ้นมานะครับแล้วก็ จะมาเก็บเขาไว้นะไอ้ที่เราตัดเหลือแบบนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเขาก็ตายเองนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะตายลงไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะตายลงไปนะแล้วก็เขาก็จะทำเหมือนว่าสะสมอาหารแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ เก็บชุดที่ขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ครับประมาณนี้ฮะนี่ครับ ส่วนนี้เป็นใบนะ ใบแล้วก็เคลียร์ออกประมาณ50เซนนะครับ จาก กอนะฮะ นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งกอนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวก็จะทำไปหมดเลยนะเนี่ย นี่ สังเกตนะฮะอันนี้ก็นะครับ กอที่สองครับส่วนต้นนี้ก็ตกเครือแล้วนะนี่ ตกเครือแล้วนี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งนะครับนี่ครับ นี่ต้นแม่นะครับหนึ่งนะครับหลังจากที่เราตัดเครือนี้นะครับผมต้นนี้ก็จะแทงนะครับแทงเครือออกมาไล่ๆกันเลยนะครับไล่ๆหลังจากที่เราตัดเลยนะนี่ครับเพราะว่าผมก็แต่งไล่ระดับไว้ตั้งแต่ เขาอายุเด็กๆนะครับนี่ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่3ครับที่เราจะเก็บไว้นะนี่ส่วนต้นนี้นะครับแล้วก็จะเอาทิ้งนะครับดูนะเดี๋ยวให้ดูรอบๆ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งต้นแม่สองต้นที่สองนะครับแล้วก็ต้นที่สามต้นนี้เราก็จะเอาทิ้งนะแค่เดี๋ยว ทำการ แต่งให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะ นี่ครับใบแบบนี้เขา สะสมอาหารสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วครับผมนี่ส่วนใบแบบนี้ก็เอาทิ้งได้เลยนะ นี่ผมเก็บไว้ ถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับปกติก็มา แต่งเรื่อยๆนะอันนี้ปล่อยไว้ให้ เขาเป็นแบบ รกๆแล้วก็จะมาแต่งให้ดูเลยนะว่าเราควรแต่งแบบไหนอันนี้ผมแต่งไว้ตั้งแต่ แรกๆเลยนะนี่ต้นนี้เพราะว่าผมจะชอบไล่ระดับแบบนี้นะครับผมเพราะทดลองมา หลายรุ่นแล้วนะ <laughs> ก็การที่เราไล่ระดับจะดีที่สุดนะ ถ้าเราไม่ไล่ระดับนะครับกล้วยก็จะออกแบบ กอหนึ่งก็ประมาณเกือบถึง20ต้นเลยนะครับผม ก็จะทำให้ต้นแม่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ดึงสารอาหารไปเลี้ยง เครือกล้วยนะครับได้น้อยมากนะครับถ้าเราเก็บไว้เยอะนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ใบเหลืองๆนะครับสำหรับต้นแม่เราก็ตัดทิ้งได้เลย นี่ครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็เป็นเครือแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยว เราก็จะเก็บใบไว้ประมาณ 5-10 ใบนะครับ เพราะว่า เราจะลดใบเขาลงเพื่อให้ต้นแม่เขาดึงสารอาหารนะไปเลี้ยงลูกนะครับ ถ้าเราเก็บใบไว้เยอะก็ สารอาหารก็ส่งมาเลี้ยงใบหมดนะครับผม โอเคฮะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกอนี้ นี่ครับอีกประมาณ3 เดือนนะครับ2 ถึง 3 เดือนนะครับ เราก็จะมาไล่ระดับอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้กอกล้วยเราใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่าเราจะรักษาได้ยากนะครับ แล้วก็ ไม่เสี่ยงนะฮะไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคพวกจะมีหนอนแมลงมาแทงลำต้นนะครับ ถ้าเราเอาไว้เยอะนะครับกอจะหนาแน่นนะครับกอกล้วยจะหนาแน่น แล้วก็ แสงส่องไม่ถึงนะครับ บริเวณ กอกล้วยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดพวกหนอนแมลงนะครับ มาเจาะกินกล้วย แล้วก็ทำให้เป็นโรคตายพายนะฮะนี่ครับเป็นช่วงวิธีนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ประโยชน์ก็ไล่ระดับกล้วยนะครับ ให้กล้วยสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ป้องกันหนอนแมลงนะฮะ เพราะว่ากอกล้วยเราไม่ใหญ่เกินไปนะครับนี่ครับประมาณนี้ฮะ ก็เอาทิ้งได้เลยครับก็อย่าลืมนะครับทำลายใจกลางเขาด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำเขาขังนะครับ ขังอยู่ตรงนี้นะ ก็เขาจะขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ก็จะขึ้นได้นะ โอเคฮะมาดูอีกหนึ่งก้อนเราดูว่า นี่หนึ่งแถวแล้วนะครับ เราก็จะแต่งออกแบบนี้นะผม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูกอนี้ครับกอนี้กอสุดท้ายนะ นี่ครับผมถ้าเรา นี่ครับ ถ้าเรา แต่งการะยะดีๆนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ดูความสมบูรณ์นะครับ อันนี้ถือว่าแต่งได้ระยะแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะฮะ นี่ครับดูต้นแม่นะนี่ครับมีต้นแม่นะครับเดี๋ยวนับหวีให้ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หวีนะถือว่าสมบูรณ์นะเดี๋ยวดูนะนี่ครับ มีต้นแม่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะเราตัดเครือต้นแม่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ต้นนี้จะแทงเครือออกมาไล่ออกมานะ นี่ครับ ถ้าเราตัดต้นนี้ปุ๊บต้นนี้นะครับต้นนี้ครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่สามครับนี่ครับนี่ครับ ไล่ระดับมาครับหลังจากต้นนี้ครับจะมีต้นที่สี่ฮะนี่ครับ ต้นนี้จะแทงต่อนะฮะนี่ครับ หลังจากต้นนี้ครับต้นนี้ก็จะขึ้นแทงต่อครับนี่ครับ ต้นที่ห้านี่ครับเราจะไล่ระดับแบบนี้นะครับผมนี่ครับ แล้วก็จะมีหน่อที่หกนะครับ มันจะไล่กันแบบนี้นะครับ วนวนรอบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราจะได้กล้วยนะครับ ที่ตกเครือทั้งปีนะฮะถ้าเราทำแบบนี้นะครับผมนี่ครับผม แล้วก็ ทำตามวิธีผมนะฮะ เวลามีหน่อขึ้นมาคู่แล้วก็ตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็กะระยะดูนะให้เรากะดูประมาณเห็นไหมครับอันนี้ตรงจะถึงยอดนะครับ มันก็จะครึ่งของต้นที่เราไล่ระดับไว้พอดีนะฮะนี่ครับดูนะนี่ครับต้นนี้ต้นหน่อเล็กนะฮะก็จะครึ่งของต้นนี้พอดีนะครับนี่คือระดับที่เป๊ะๆนะครับนี่กอนี้นะ ได้ระดับแบบเป๊ะๆนะครับผมนี่ครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ มันจะมีแบบมันจะมีคู่ต้นแม่นะครับที่ออกตกเครือไล่กันนะครับเนี่ยนี่คือคู่ต้นแม่นะแล้วก็จะมีคู่ต้นลูกไปเรื่อยอันนี้ก็จะเป็นคู่นี้นะครับเขาจะเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับนี่ถ้าเราแต่งได้แบบนี้นะฮะ นี่ครับกอนี้ถือว่าเป็นกอที่แต่งได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม เดี๋ยวที่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดนะเราก็จะทำให้ไล่ได้แบบนี้ครับแบบกอนี้ทั้งหมดเลยนะนี่จะดีที่สุดนะครับผมโอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับวิธีการแต่งต่อกล้วย อันเห็นไหมครับสองอันนี้ต้องเอาออกหนึ่งอันนะ นี่ครับ มีสามอันเนี่ยอันนี้ต้องเอาออกนะครับ เหลือไว้อันนึงนะอันนี้ก็จะเอาออกนะ นี่ครับธรรมชาติของกล้วยครับก็จะขึ้นมาคู่ครับเราก็เก็บไว้หนึ่งนะไล่ระดับดูครับ นี่ก็จะครึ่งต้นนี้ครับต้นนี้ก็จะครึ่งต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ก็จะครึ่งต้นนี้นะครับพอดีนะ ต้นแม่อันนี้ต้น ที่สองหลังจากแม่นะนี่ครับจะเป็นระดับแบบนี้นะ ไม่ต้องเสียดายหน่อนะครับผมให้เราเอาทิ้งไปเลยนะฮะ แบบนี้กล้วยเราจะสมบูรณ์กว่านะครับกว่าที่เรา เก็บต้นแม่ไว้ประมาณกอละ3ต้น4ต้นแบบนี้นะครับก็จะทำให้ เครือกล้วยนะครับ ออกเครือมานะครับมีหวี ไม่ถึง5หวีไม่ถึง6หวีประมาณนี้ครับ กล้วยที่สมบูรณ์นะครับก็ต้อง6หวีขึ้นไปนะ6หวีถึง10หวีนะครับ หรือแบบสวยๆเลยก็12 13หวีก็มีนะฮะสำหรับกล้วยน้ำว้าครับผม โอเคฮะก็จะประมาณนี้ฮะผม สำหรับวิธีการแต่งกอกล้วยฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งกอที่แต่งได้สมบูรณ์แบบนะครับผมท่านผู้ชมฮะนี่ครับดูนะฮะ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นแรกนะครับเนี่ยตัดเครือไปแล้วนะครับผมนี่ครับ หลังจากที่เราตัดเครือนะครับไปนะครับเราก็จะตัดครึ่งต้นแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บต้นไว้ประมาณสัก1อาทิตย์นะฮะนี่ครับเพื่อให้เขา สมานแผลนะครับถ้าเราตัด แบบ จำลึกกอเลยนะฮะ เขาอาจจะมีเชื้อรานะครับลงไปใต้กอได้แล้วก็เก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับค่อยมาตัด ให้ สุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดให้ดูวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ากอนี้สมบูรณ์ยังไงนะ ในนี้นับหนึ่งนะครับหนึ่งต้นแม่นะครับเราตัดเอาเครือออกไปแล้วนะครับนี่ครับอันนี้เป็นต้นที่สองนะ นี่ครับ ต้นที่สองนะนี่ เดี๋ยวอีกไม่นานครับเขาก็จะแทงเครือไล่เลยนะนี่ต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่สองครับอันนี้เป็นต้นที่สามนะครับนี่ครับ ต้นที่3นี้ต้นที่4นะครับผมต้นที่4ส่วนต้นนี้ครับต้นที่5ครับนี่ครับไล่มานะครับไล่มาต้นที่5มาดูครับอีก2คู่ครับคู่ที่6นะฮะ นี่คู่ที่6นะครับนี่ดูครับคู่ที่6มี4เลยนะฮะนี่1 2 3 4นะครับคู่ที่6มี4นะครับเนี่ยครับถ้าขึ้นมา4แบบนี้นะครับเรามองดูว่ากล้วยมันสวยอยู่นะฮะเนี่ยแต่เราอย่าไปเสียดายนะครับเราตัดออกมาเลยนะครับนี่เราจะเหลือไว้แค่1นะฮะนี่เป็นต้นที่5ใช่ไหมครับต้นที่5นะครับเราจะเก็บไว้ต้นที่6ต้นนั้นนะฮะส่วน3ต้นนี้เราจะเอาทิ้งหมดเลยนะฮะนี่เดี๋ยวดูฮะ นี่ครับ นี่ครับ เราไม่ต้องเสียดายนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราปล่อยเขาโตขึ้นไปยังไงเครือเขาก็ไม่ใหญ่นะครับผมทดลองแล้วนะฮะ ผมทดลองมาจนแบบ หลายรุ่นแล้วนะครับ ก็เห็นผลเหมือนกันหมดเลยนะครับเครือไม่ใหญ่นะครับไม่ถึง5หวีนะฮะ นี่ครับ นี่เราเอาทิ้งเลยฮะ โดนข้าวนิดนึง นี่ครับผม นี่เราก็จะเอาทิ้งนะ นี่ครับ นะครับ เรานับใหม่นะต้นแม่1นะครับ2 3 4 5นะครับต้นที่6เนี่ยครับเราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับให้ไล่กันแบบนี้ ส่วนนะครับ ที่เราตัดไว้แบบนี้นะครับถ้าเราไม่ทำให้เขาตายนะครับเราก็สามารถ ขุดไปเป็นหน่อพันธุ์ได้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะขุดนะครับเราก็ ปล่อยให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับตาเขาตรงนี้เขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับผมแล้วก็ หัวนะครับหัวกล้วยตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งสะสมอาหารนะครับทำให้ต้นพันธุ์เราแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะถ้าเราไม่อยากเอาทิ้งนะฮะแต่กรณีนี้นะผมว่า ผมก็จะเอาทิ้งนะครับเพราะว่าผมจะเก็บ ต้นพันธุ์อีกชุดต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านบนที่เห็นเป็นป่าอ้อยนะครับก็จะปลูกยางพาราปีหน้านะฮะเดี๋ยวก็จะเอากล้วยไปปลูกด้านบนด้วยนะฮะ สำหรับปีนี้ครับผมก็จะเอาทิ้งเลยนะฮะนี่ไม่ต้องเสียดายฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าเราอยากเก็บ อันนี้เป็นหน่อพันธุ์นะครับ2หน่อนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำลายตรงกลางนี้นะแล้วก็ปล่อยให้เขางอกขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน่อพันธุ์นะเป็นหน่อพันธุ์อย่างดีเลยนะครับผมเพราะว่า เราตัดเขานะครับเขาก็จะได้สะสมอาหารไว้ที่หัวนะฮะ แล้วก็เขาจะงอกขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นต้นพันธุ์ให้เราอย่างดีเลยนะครับผมเวลาที่ผมจะไปปลูกผมก็ใช้วิธีนี้นะครับเราก็คัดเลือก หน่อที่สวยๆแบบนี้เราก็มาตัดไว้นะครับอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับเขาก็จะงอกขึ้นมาเท่าเดิมแล้วเราค่อยมาขุดไปปลูกนะแต่ ในวันนี้ผมก็จะเอาทิ้งเลยนะทำให้เขาตายเลยนะที่การทำให้เขาตายก็เนี่ย แทงให้น้ำขังอยู่ตรงกลางนะ เขาจะงอกไม่ได้ฮะถ้าแทงแบบนี้นะ ครับ ไม่ต้องเสียดายครับผม นี่ครับเราเก็บไว้1หน่อดีกว่านะฮะ1ต้นนะครับ1ต้นที่ไล่ระดับกันดีกว่านะครับดีกว่าจะปล่อยให้ อีก3ต้นนี้ขึ้นมานะครับยังไงเขาก็ โตไม่เต็มที่นะครับผมอันนี้ผมทดลองแล้วนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำลาย คู่นี้ด้วยนะนี่ฮะ ทำลายไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายครับผม จริงๆตอนแรกก็เสียดายนะฮะแต่ ทดลองจนแบบไม่เสียดายแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเราทดลองเราเห็นผลแล้วนะฮะว่าเก็บไว้ก็ อย่างมากสุดก็แค่4 หวีอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มค่าเวลาที่เรารอนะเรารอแบบให้เขาแบบ เครือใหญ่ๆนะครับหวีเยอะๆดีกว่านะครับผมโอเคฮะก็จะประมาณนี้ครับผม เรามาดูต้นแม่ครับสำหรับหลังจากที่เรา ตัดเครือเขาไปแล้วนะฮะก็ ตัดครึ่งต้น ไว้อาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วก็ มาตัดนะครับตัดแบบ จำกอนะฮะเดี๋ยวจะตัด ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ตัดให้จำเลยฮะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยครับผม ก็จะตัดประมาณนี้ ที่เหลือแล้วก็เคลียร์นะครับเคลียร์ออกจาก ใต้กอนะครับให้แสงส่องถึงนะครับหน้าฝนนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการแต่งกอกล้วยนะครับผม ให้ กล้วยนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ตกเครือได้หลายหวีนะครับผมมีหวีเยอะนะครับผมก็เป็นวิธีที่ผมแนะนำไปนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับก็สามารถนำวิธีของผมนะครับไปปรับใช้ได้นะครับผมก็วิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมที่ผมเคยลองทำมานะครับผมก็ได้แนะนำไปให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านแล้วนะครับผมก็ มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้นะครับก็ ฝนเทลงมาครับก็เลยวิ่งรีบวิ่งขึ้นมาข้างด้านบนนะครับไม่ได้ถ่ายกล้วยเทพพนมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะฮะพอดีเมื่อกี้วิ่งขึ้นมาครับฝนเทลงมาหนักนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ชมครับมีกล้วย เทพพนมนะครับมีกล้วยเทพพนมอยู่1กอนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ชมฮะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีแค่นี้นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆฮะ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ